อาการคนท้องแบบนี้เรียกว่าปกติค่ะ หนึ่ง อาการปวดศีรษะ มักเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายในช่วงไตรมาสแรก สอง กรดไหลย้อนแสบร้อนกลางอก เกิดจากการที่มดลูกมีขนาดใหญ่ขึ้นไปกดเบียดลำไส้และกระเพาะอาหาร ทำให้ระบบย่อยอาหารช้าลงค่ะ กระเพาะอาหารจะสะสมอาหารนานขึ้น ทำให้กรดที่ออกมาย่อยอาหารนั้น ย้อนกลับไปที่หลอดอาหาร จึงทำให้มีการแสบร้อนกลางอกหรือแสบร้อนที่ลิ้นปี่ค่ะ สาม อาการปวดหลัง เกิดจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น บวกกับน้ำหนักตัวทารกที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทำให้กระดูกสันหลังต้องรับน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น จึงมีอาการปวดหลังค่ะ สี่ ร้าวที่อวัยวะเพศ เมื่อคุณแม่ท้องใหญ่มากขึ้น น้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นจะไปกดทับเชิงกรานค่ะ ทำให้เวลาเคลื่อนไหวจะมีการรู้สึกปวดที่ท้องน้อยและขาหนีบสองข้าง บวกกับการที่มดลูกขยายตัวและเอ็นที่ยึดระหว่างมดลูกกับหัวหน่าวตึง จึงทำให้มีการปวดร้าวที่อวัยวะเพศได้ค่ะ และ ห้า ตกขาวเยอะ โดยทั่วไปปากมดลูกและช่องคลอดจะสร้างของเหลวเพื่อมาหล่อลื่นบริเวณปากช่องคลอดอยู่แล้ว และในช่วงตั้งครรภ์ฮอร์โมนในร่างกายจะปรับตัวสูงขึ้น จึงทำให้มีอาการตกขาวเยอะมากกว่าปกติค่ะ โดยจะมีลักษณะเป็นมูกสีขาวใสหรือสีครีมจะไม่มีอันตรายค่ะ แต่หากมีกลิ่น มีสีเขียว มีสีเหลือง อาจแสดงว่ามีการติดเชื้อ ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ